แล้วก็ อย่างเรามาดู ตอนนี้ใบขี้เหล็กกำลังแรงๆผมก็ มา บางท่านอาจจะไม่รู้รายละเอียด ผมก็จะมาบอกเพิ่มเติมหน่อยนึง ใบขี้เหล็กนะครับแยกเป็น2บล็อก อันนี้ไม่ต้องถามนะพี่เพราะผมไม่ได้เป็นคนแยกนะ จะมีตะไบ ครึ่งห่วงกับเต็มห่วงนะครับอันนี้เต็มห่วงจะนิยม ถ้าครึ่งห่วง ตะไบที่หลังใบหูเนี่ย จะวิ่งอยู่แค่ถึงแค่ตรงนี้ครับประมาณครึ่งเดียว จากด้านบนเนี่ย ลงมาเนี่ยอยู่แค่ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง นะครับถ้าเต็มก็จะลงมาถึงคอเลย จะลงมาถึงคอเหรียญนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะติดลางๆเป็นเลข6ไทย ถ้าบล็อกตะไบเต็มห่วงนะ เนี่ยครับจะติดลางๆเป็นเลข6ไทยเนี่ยครับกับหัวอยู่ แล้วก็ เรามาดูรายละเอียดของใบหน้าหลวงปู่เลยครับแท้เนี่ย เส้นผมเนี่ยชัด ใบหูนะครับจะเป็นแกะเป็นเม็ดไข่ปลาเรียงข้างในเลย นะครับเดี๋ยวเรามาซูมดู เห็นไหมครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ แกะเป็นเม็ดไข่ปลาเรียงเลยแล้วก็เวลาซูมเข้าไปเนี่ย ลึก คม เอาเริ่มดูจากใบหูหลวงปู่ก่อนเลยเห็นไหมครับ รายละเอียดของเส้นผมนี่ชัดแบบ ชัดมากแล้วก็ แกะได้ลึกมากๆครับส่วน เรามาดูจุดอื่นคืออ้าวคุณบอยบ้านยางใส่ฟื้นแล้ว ขอบคุณครับ ใส่ฟื้นจากผ่านิ้วแล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงโดยเร็วครับ นะครับได้กลับมาทำงานด้วยแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นริมฝีปากหลวงปู่เราตะแคงดูหรือตีลังกากลับหลังก็ได้ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย จะมีเส้น ที่แกะจากบล็อกเนี่ยบล็อกพิมพ์นะครับเป็นขีดๆเนี่ยคมกริบเลย เนี่ยครับเห็นไหมครับ แล้วก็หลวงปู่ก็จะมีขนตาด้วยนะนี่ผมตะแคงให้ดูเห็นไหมบางท่านไม่รู้ว่าช่างนี่แกะขนตาให้หลวงปู่ด้วยนะครับ ก็จะมี ครับขนตานะครับติดอยู่ 3-4 เส้นบางคนไม่สังเกตจะไม่เห็นแต่นี่จะมีขนตาด้วยนะ 3-4 เส้นนะครับผมซูมไม่เห็นนะ เนี่ยครับ มาดูดวงตาหลวงปู่นี่คมมากแกะช่างแกะบล็อกได้คมจริงๆ นะครับ คมกิ๊บเลยนะครับดูครับ ดวงตาริมฝีปาก นะครับ นะครับ แล้วก็เรามาดู สระโอนะ สระโอนี่แกะบล็อกมาแล้วก็ปั๊มมาเป็นชั้นๆเลยนะครับเนี่ยครับตรงสระโอรอเรือปอปลาพวกนี้นะจะเป็นชั้นหมดเลย เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ พี่ครับพอมีที่เขาดูกะลาไหมครับมีครับที่พันทิปมีครับพี่เอาไป search ได้เลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เดี๋ยวสระโอนะ วันนี้กล้องซูมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขออภัยนะพี่นะแต่จะเป็นชั้นเป็นซ้อนเลยแหละตรงสระโอนะ ฝาบาทก็จะมีขึ้นสวัสดีครับคุณโอ๊ตกรชัยครับ นะครับเนี่ยครับผมซูมจุดหลักๆให้ดูเลยนะครับว่า เวลาพระแท้เนี่ยมันคมลึกขนาดไหนนะครับ แล้วการแกะตัวหนังสือเขาจะแกะไปก้อนๆเป็นคล้ายๆตามตัวหนังสือแบบนี้ครับ เห็นไหมครับมีเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นมาเนี่ย คล้ายๆเสมา8รอบปู่ทิม นะครับเนี่ยครับ ผมไม่รู้นิสัยช่างหรอกนะเขาแกะทำไมถึงต้องมีเม็ดไข่ปลาตามตัวหนังสือนะ แต่พระแท้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ เนี่ยครับดูครับแกะลึก มีตัวหนังสือเม็ดไข่ปลาติด แล้วก็ ความเป็นมิติของตัวหนังสือซ้อนกันเป็นภูเขาเลย นะครับ คมลึก อย่างนี้ แท้แน่นอนนะครับ แท้แน่นอน เอามาเหรียญเพราะเงินกลมเล็ก